แม่เจี๊ยบ น้าจอย
จอย
น้าคิม
คิม
ยายจัน ยายจัน
จัน
ตาชิน
คือ
ตานิด ตานิด
ยาย
ยายลี่
ลี่
เออ ยายลี่ พ่อปึ๊ก พ่อปึ๊ก พ่อพึกยัง
น้ำ
พ่อพึก
น้ำ
กินน้ำ เอาน้ำนะ น้ำไหม น้ำ ยาย ยายหลับ ยายหลับ พี่พันธุ์นะ
ไป
พี่พันธุ์ไปไหน
ไป
ฮะ พี่พันธุ์ไปไหนครับ
ไป
ไปไหน
ไป
พี่พันธุ์ไปเรียน
ไป
เรียน
ไป
น้าจิ๊บปะ
ไป
น้าจิ๊บ
ไป
จิ๊บอุ้มไหม
ไป
อุ้มไหม
ไป
น้าจิ๊บอุ้มไหม น้าอุ้มนะ อุ้มไหม
แล้ว
อุ้ม